Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
มาอัปเดตข่าวกันสักนิดหนึ่งนะครับ จากทางด้าน Cointelegraph นะครับ หรือว่า Cointelegraph นั่นแหละเนี่ยแล้วแต่นะครับ Cointelegraph มากกว่านะส่วนใหญ่เขาอ่านกราฟนะครับ ก็ได้อัปเดตข่าวนะครับ bullish นะครับ การเลือกตั้งของประธานาธิบดีจะเกิดขึ้นในอีก 19 วันเนี่ยที่จริงมันคือ 18 วันนะ18 วันนะครับ Bitcoin นะครับมีการพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อช่วงหลาย ๆ เดือน ในช่วงหลังจากการเลือกตั้งนะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะ หลังจากการเลือกตั้งเนี่ยบิตคอยจะพุ่งทะยานเสมอนะครับในรอบนี้จะพุ่งแรงไม่แรง ยังไงนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะสองเจ้านี้นะครับเรามาดูผลโพลกันสักนิดหนึ่งนะครับผลโพลจากคุณLX นะหรือว่า ALX เนี่ยได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าตอนนี้ ทางด้านคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ครองรัฐแต่ละรัฐเนี่ยเยอะมากกว่าคุณกามาลาแฮร์ริส เยอะมากๆนะ โดยตัวเลขทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ312นะ แล้วก็ของคุณแฮร์ริสเนี่ยหรือว่าคุณกามาลาแฮร์ริสเนี่ย ก็ได้ประมาณ226ต่างกันอยู่พอสมควรนะ แต่เปอร์เซ็นต์คือความสูสีใกล้เคียงกัน มีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าผลโพลเนี้ยจะทำให้คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยชะล่าใจหรือเปล่า ถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์ชะล่าใจมากเกินไปอาจจะโดน ตลบหลังได้นะครับแต่ก็มีแนวโน้มค่อนข้างสูงว่า ผู้คนชื่นชอบนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์มากกว่านะครับโดยเฉพาะทางด้านสาวกของคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าแต่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเองหรือต่างประเทศอย่างเราๆก็ยังชื่นชอบเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นคุณโดนัลด์ทรัมป์น่าจะทำให้ อุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีน่าจะเติบโตได้มากกว่านี้มันน่าจะไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับมันก็มีมุมมองค่อนข้างออกมาเยอะอยู่พอสมควรนะเนี่ยทางด้าน อีกเจ้าหนึ่งอีกสำนักงานหนึ่งนะ Polymarket นะครับก็ได้ออกมาแสดงผลโพลนะครับก็ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่19วันนะ18วันนะครับก็ทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์อยู่ที่ 60.4% นะครับ แล้วก็คุณกัมมาลาแฮร์ริสอยู่ที่ 39.6% นะครับสังเกตดูนะครับทางด้าน NV เนี่ยหรือว่านิวยอร์กเนี่ย เขา ยังลังเลอยู่นะครับแต่ในนี้นะครับ ในโพลล่าสุดนะครับทางด้าน NV หรือว่า ไม่รู้ว่าชื่อย่อเมืองชื่อย่อรัฐเขาเนี่ยคืออะไรนะครับกลายเป็นสีแดงไปแล้วนะครับ เนี่ยหลายๆรัฐที่ไม่ค่อยชัวร์แต่กลายเป็นสีแดงไปแล้วนะครับก็อันนี้เป็นแค่ผลโพลนะ ยังไม่ได้ออกคะแนน 100% นะครับ เนี่ยเมืองบนๆของเขาเนี่ย ME เนี่ย ไม่ใช่เนาะ ME ก็ยังสีฟ้าอยู่เนาะ ตอนแรกไอ้สีจืดๆจางๆนี่ยังไม่เต็มร้อยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มเต็มร้อยขึ้นมาละเนี่ยเริ่มไม่มีสีจืดสีจางแล้ว เริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้วว่า คุณโดนัลด์ทรัมป์มีกระแสค่อนข้าง เยอะมากๆพอสมควรนะกันนะที่จะ ได้รับชัยชนะนั่นเองสาวกคริปโตเคอเรนซีน่าจะชื่นชอบกันนะครับต่อมาเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับว่าทางด้านของ Cointelegraph เนี่ยก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับอัปเดต Bitcoin นะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 53% มูลค่าทางการตลาดโตขึ้นทั้งหมดในไตรมาสที่ 3 ซึ่งเพิ่ม ขึ้นมา 2.7% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ซึ่งเป็นส่วนแบ่งการตลาดที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษา 2021 นะก็คิดง่ายก็คือ ถ้าไตรมาสนี้เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนๆจนถึงปี 2021 ที่มี Bitcoin เกิดขึ้นมาเนี่ย จนถึงย้อนไปถึงปี 2021 แล้วตอนนี้ปี 2024 ใช่ไหมย้อนไป 3 ปี 4 ปีแล้วกัน4 ปีในไตรมาสนี้นะครับไตรมาสที่ 3 เนี่ย Bitcoin โตอย่างต่อเนื่องและโตเยอะที่สุดนะก็ ทำสูงสุดไปแล้วนะครับว่าเอ้ยมันมีการเติบโตค่อนข้างสูงและเร็วมากๆนะครับสำหรับ Bitcoin นะก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า ตอนนี้ Bitcoin หรือ Cryptocurrency เนี่ยพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวโลกเพิ่มมากขึ้น แม้กระทั่งให้กับนักลงทุนรายใหญ่ๆสังเกตดูก็ง่ายๆก็ได้ครับเพื่อนๆก็คือว่า เวลานักลงทุนรายใหญ่หรือเจ้าสัวรายใหญ่เนี่ย เขาทำอะไรอ่ะเขาจะรู้กันก่อน อย่างเช่นว่าที่ดินตรงนี้มันจะมีถนน สายหลักสายเอเชีย4เลน5เลน6เลนตัดผ่านเนี่ย พวกนักลงทุนรายใหญ่เขาจะทราบก่อน อันนั้นก็คือเป็นอุตสาหกรรมเขาไม่ใช่เรื่องอุตสาหกรรมเนาะอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมเขาจะรู้แค่นั้นก่อนแล้วเขาก็จะไปกว้านซื้อก่อนโดยชาวบ้านตาดำๆเขาก็ไม่ทราบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่นั้นเขาก็ขายในราคาถูกพอ มันมีถนนตัดผ่านปุ๊บเขาก็มาสร้างอะไรและขายในราคาแพงในกำไรซึ่งยุคนั้นเราจะไม่ทราบข่าวสารข้อมูลแบบนี้เลย แต่ในยุคใหม่ยุคปัจจุบันนี้นะครับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเราทราบตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราศึกษาตั้งแต่ต้นเนี่ย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคาดการณ์ได้พอสักประมาณหนึ่งแต่พอมีรายใหญ่เข้ามาคราวนี้รายใหญ่ต้องศึกษาจากรายย่อยๆอย่างพวกเราแหละว่า มันจะไปในทิศทางไหนและอย่างเราตอนนี้เราเริ่มรู้ทันรายใหญ่แล้วไงว่าเฮ้ยรายใหญ่เข้ามาในเชิงนี้ บริษัทนี้เข้ามาเอี่ยว เราเริ่มรู้ทราบข่าวสารทันเราสามารถ มีส่วนแบ่งทางการตลาดกับเขาได้แต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ในการลงทุนในสมัยก่อนเนี่ย เราจะไม่ทราบเลยว่าพื้นที่ผืนนั้นเนี่ยมันเคยเป็นของเรา <laughs> ผมก็เคยเป็นนะก็คือเคยคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะ ทำไมรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณทวดเราเนี่ย ทำไมขายที่นั้นได้70ไร่ราคา2ล้าน <laughs> 70ไร่ราคา2ล้านขายถูกจังวะทำไมผ่านมายุคนี้70ไร่เนี่ยอย่างน้อยในมือถือเนี่ยอย่างน้อยก็700ล้านแล้วนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ700ล้านแล้วนะ มันต่างกันเยอะไง ก็เข้าใจแหละว่ามูลค่าทางการตลาดเนี่ย มูลค่าของทรัพย์สินมันเปลี่ยนแปลงในทุกๆปีเนาะแต่อย่างนี้พอผมอัปเดตอย่างนี้ปุ๊บเพื่อนๆก็ได้ทราบว่า Bitcoin เนี่ยตอนนี้มันกำลัง โตขึ้นเรื่อยๆนะและเราเนี่ย รู้ทันมันเราพอเรารู้ทันมันเราจะมีส่วนเขาเรียกว่าอะไรเราจะได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเค้กก้อนนี้สักหน่อยก็ยังดีนะเพื่อจะได้ คุ้มกับสิ่งที่เราศึกษามาในหลายๆปีนะครับก็ศึกษามันต่อไปนะหาจังหวะดีๆดูกราฟมันดีๆแล้วกันนะครับอ่ะต่อมาเรามาอัปเดตเกี่ยวกับของ XRP กันสักนิดหนึ่งนะครับข่าวด่วนนะครับจากทางด้าน Crypto Geek นะ เขาได้อัปเดตนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับผู้พิพากษานะครับยกฟ้องการอุทธรณ์คดีความ เขาบอกว่าการอุทธรณ์คดีความในที่นี้คือ การที่เขาพูดถึงเรื่องการไม่เป็น security หรือเป็น security นี่แหละเขายกฟ้องนะเขาบอกว่ายืนยันคำเดิมว่า XRP not a security นะ ก็คือไม่เป็น security นั่นแหละนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็มี คนไปอัปเดตมาต่อนะบอกว่าการที่เขายกเลิกเนี่ย มันไม่ใช่ยกเลิกฟ้องนะครับยกเลิกฟ้องนะ แต่ก็ยังมีการยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับ ยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับ แต่เป็นเนื้อหาอื่นนะครับคำอุทธรณ์ดังกล่าวนะครับได้มีการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการนะครับกับศาลอุทธรณ์สำหรับเขตที่2นะครับในวันที่4ตุลาเนี่ยซึ่งหมายความว่ากระบวนการทางกฎหมายนะครับระหว่าง Ripple และ SEC ยังคงดำเนินต่อโดยศาลมีกำหนดที่จะทบทวนคำอุทธรณ์อยู่นะแต่ในเรื่องใด เรายังไม่ทราบแน่ชัดนะครับโอ้รายละเอียดลืมนะครับก็ข้อมูลนะครับที่มีอยู่ในวันที่17ตุลาเนี่ยที่เขาหามาได้นะครับบอกว่าการอุทธรณ์ของ XRP กับSEC กับ XRP เนี่ยอาจจะถูกยกฟ้องเนื่องจาก พลาดในการกำหนดเวลาความสำคัญหรือว่ายื่นเอกสาร C เนี่ยเอกสารประกอบเนี่ยทางด้านข้อมูลนะครับนี้โดยโพสต์ ออกมาในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับแล้วก็มีคนค่อนข้างแบบ confirm นะว่าเฮ้ย SEC ยื่นอุทธรณ์ก็จริงแต่คุณยื่นเอกสารไม่ครบนะมันน่าจะไปต่อไม่ได้นะครับน่าจะไม่มีการ น่าจะถูกยกฟ้องขึ้นมา แต่เขาก็อาจจะแบบยื่นอุทธรณ์ตามกฎระเบียบของเขา แต่เขาไม่ได้ยื่นให้สุดละกันนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า XRP จะไปยังไงต่อนะครับ ต่อมานะครับทางด้านของคุณ อ่านชื่ออะไรเนี่ย เอเลนอร์นะเอเลนอร์นะครับ เทเรสนะครับก็ได้ออกมาโพสต์นะครับตามเอกสารนี้นะครับได้ยื่นต่อศาลอุทธรณ์แห่งที่2นะครับคำชี้แจงการอุทธรณ์ของ SEC นะครับได้ถูกยื่นในวันที่2แต่ ไม่ถูกบันทึกจนกระทั่งวันที่4นะครับดูเหมือนว่ากำหนดเส้นตายจริงๆแล้วจะเป็นวันศุกร์ที่18นี้นะครับที่จะต้องยื่นเอกสารนั่นเองนะก็คือวันนี้นะครับไม่รู้ว่าเหตุการณ์คืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับ XRP บ้างนะว่าจะมีข่าวดีหรืออยู่ดีราคาดีดขึ้นไปรุนแรงมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกับรายละเอียดนี้อีกทีนะที่จริงแล้วก็ไม่น่ามีอะไรแหละก็รอลุ้นว่าเอกสาร C เนี่ย เอกสารประกอบเนี่ย เขาจะยื่น ได้หรือเปล่ายื่นครบหรือเปล่านะครับโดยทางด้านของคุณ สจวตเนี่ยคุณสจวตนะกันเนาะอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์นะไม่มีอะไรน่าแปลกใจนะครับอีกครั้งนะครับที่มันชัดเจนแล้วนะครับคำตัดสินของศาลที่ว่า XRP เนี่ยไม่ใช่ security นะครับไม่ได้ถูก อุทธรณ์นะคำตัดสินนั้นถือว่าเป็นกฎหมายของประเทศไปแล้วนะครับและต่อจากนี้เรามีหน้าที่อย่างเดียวนะครับติดตามนะครับการยื่นแผ่นเอกสารนะ C ของRipple ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับผมว่า คดีความนี้สิ้นเดือนนี้ผมว่าน่าจะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น และก็ confirm ต่อ สาวก XRP อยู่พอสมควรนะครับน่าจะชื่นชอบอยู่พอสมควรนะทางด้านของคุณกุด Morning Crypto เองก็เช่นกันนะก็ได้ออกมา confirm นะอารมณ์เหมือนว่า ตีข่าวกันยับยับนะว่าช่วงนี้นะว่ากลต.นะไม่อุทธรณ์คำตัดสินที่ว่า XRP ไม่ใช่หลักทรัพย์นะครับ นั่นแหละ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันก็มีแต่คนติดตามเรื่องการยื่นเอกสารนะครับว่ารายละเอียดการฟ้องร้องนะล่าสุดนะครับทางด้านคุณ ซีฟนะ อ่านชื่อผิดขออภัยนะพี่ซีฟเนี่ย เซฟเนี่ย <laughs> ก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าข่าวลือหนาหูนะครับผู้พิพากษาอาจจะยกฟ้องนะครับการอุทธรณ์ของ Ripple เนื่องจาก SEC พลาดกำหนดเส้นตายสำคัญนะครับ หากเป็นจริงนะครับนี่อาจจะเป็นการพัฒนาครั้งใหญ่หรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรการเติบโตครั้งใหญ่ของ XRP แล้วกันนะครับนี่เป็น คำสั่งปรับค่าเงินนะครับนี่คือเอกสารนะปรับเงินนะครับที่ว่าทางด้าน XRP จะต้องชำระค่าปรับให้กับ SEC นะครับที่125ล้านนั่นเองนะแต่ถ้า ยื่นเอกสารพวกนั้นไม่ทันก็ถือว่าโดนยกฟ้อง แล้วก็ XRP น่าจะชำระเงินเพียงแค่นี้แต่ที่จริงแล้วผมมองกันอีกในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าทางด้าน XRP เนี่ย ทางด้าน SEC เนี่ยน่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน้อยเกินไปหรือเปล่าสำหรับค่าปรับเขานะ มันน่าจะมากกว่านี้นั่นเองนะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า เขายื่นทันหรือเปล่า ถ้ายื่นไม่ทันก็เหมือนอารมณ์ทำเชิงอ่ะ ทำเชิงเนี่ยเม็ดเงินนะครับ ชัดเจนนะอยู่ตรงนี้นะเม็ดเงินเนี่ย125 ล้านเนี่ย <laughs> ดอลลาร์สหรัฐนะครับ นี่แหละ ก็นะตามนี้เลย อันนี้เป็นคล้ายๆใบสั่งนะใบสั่งจ่าย นะ ต่อมานะครับทางด้านของคุณ Mac Attack XRP นะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์นะบอกว่าทางด้าน CEO เองเนี่ยก็เริ่มปั่นข่าวให้กับชุมชนแล้วนะว่า XRP นะครับเตรียมพุ่งไปแตะ1ดอลลาร์แล้วหลังจากที่ค่อนข้างชัวร์ในเรื่องการยื่นไม่ยื่นอุทธรณ์หรือว่าการยกเลิกอุทธรณ์เนี่ย ในเรื่องคำว่าเป็น security หรือไม่เป็น security เนี่ยตอนนี้ค่อนข้าง confirm ชัดเจนละ ว่า XRP ไม่ใช่ security นะเป็นหลักทรัพย์นะของ XRP ในคดีนี้นะครับ นั่นแหละก็น่าจะ confirm ได้ในเรื่องนี้นะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะส่วนเรื่องค่าปรับนี่ไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อไปได้ต่อหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ อ่ะ อีกเจ้าหนึ่งนะครับก็เจ้าเดียวกันนี่เลยก็บอกว่า คดีของ XRP ยังไม่จบนะครับกลตยื่นอุทธรณ์ Ripple นะครับตอบโต้นะครับคาดว่าRipple เองเนี่ยจะยื่นอุทธรณ์โต้แย้งในสัปดาห์หน้านะครับ ในขณะเดียวกันนะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายชื่อว่า SEC นะเพิ่งทำการเคลื่อนไหวแบบ ไกเกลี่ย <laughs> ไกเกลี่ยหรือไกเขี่ยเนี่ย chicken move เนี่ยก็คือแบบ <coughs> โดดหยองๆอ่ะอารมณ์แบบ chicken move เนาะ พอไก่เกลี่ยนี่ไม่ใช่นะ มันคือ chicken move นะครับ chicken move ก็คือทำแบบลวกๆนะอารมณ์แบบยื่นเป็นพิธีรีตองอ่ะแค่นั้นเองนะ พอยื่นเป็นพิธีรีตองยังไงก็โดนสวนยับเผลอๆโดนเอาคืนด้วยประเด็นอ่ะโดนเอาคืนด้วยนะอยู่ที่ ตรงนั้นซะมากกว่านะครับอ่ะสิ่งที่ทางด้านของคุณ The Janet เนาะGeneral Sunway นะ General Sunway นะ ไม่รู้ว่าชื่อนั้นชื่อจริงหรือเปล่านะครับเขาบอกว่า SEC เป็นตัวตลกนะครับอีกครั้งในกรณีนี้นะลืมยื่นแบบฟอร์ม C นะครับเขาก็หัวเราะนะที่จริงนะเขาไม่น่าลืมหรอก แต่ก็ต้องรอลุ้นนะครับมันน่าจะมีการ confirm ภายในวันนี้ว่ายื่นไม่ทันนู่นนี่นั่นนะลืมยื่นแพลตฟอร์ม C นะครับมีโอกาสคดีความ Ripple กับ SEC เนี่ยจะยุติลงนะเพื่อนๆนะ แต่นี่คือตอนนี้เรามุ่งเน้นสู่ 3 เหตุการณ์นี้ก่อน เหตุการณ์ที่เขาสำคัญมากๆในครั้งนี้สำหรับ XRP นะครับก็คือเหตุการณ์นี้ครับ หนึ่งงานประชุมนะ BRICS Summit นะครับ ในวันที่ 22 24 นี้นะครับ แล้วก็ระบบ Swift Event นะครับ Swift Event เนี่ย Event เนี่ยก็คือระบบ Transfer ระดับประเทศนะครับ ระดับโลกนะครับ ก็ทางด้าน Ripple เองก็ถูกเชิญไป BRICS Summit เนี่ยก็ถูกเชิญไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะครับ จะเป็นของ รัสเซียนู่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า อันนี้ประเทศจีนแล้วก็ อะไรเนี่ย ประเทศอะไรสักประเทศนั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ Federal Reserve นะครับ Bank of Philadelphia นะครับ FinTech นะครับ Conference นะครับไอ้ตรงนี้อีกนะครับ ทางด้านคุณแบรด แกลิงเฮาส์นะครับ แล้วก็คุณคริส ราเซนนะครับ ก็ได้รับเลือกเชิญอีกนะครับ มันเป็นวันที่มันต่อเนื่องกันมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าแกจะไปงานวันไหนนะ October เดือนเดียวกัน เวลาเดียวกันด้วยนะครับ3อีเวนต์เนี่ยสำคัญมากๆสำหรับRipple ซะมากกว่านะครับ Ripple ไม่ได้สนใจนะว่าคุณจะฟ้องคุณจะอุทธรณ์คุณจะอะไรแล้ว แล้วก็ชุมชนไม่ได้สนใจ ในเรื่องนี้ละ เขาสนใจว่า Ripple เนี่ยจะไปได้ต่อแค่ไหน จะไปได้ไกลแค่ไหนซะมากกว่านะครับ นี่คือสิ่งสำคัญสำหรับ XRP นะครับ อ่ะต่อมานะครับ มีข่าวมาอีกแล้วนะครับ ว้าวนะครับ อดีต CFO ของ PayPal นะ คุณนิว เดซิวานะครับ อาจจับมือกับเป็นพันธมิตรนะกับทางด้าน Ripple นะครับ เพื่อร่วมระดมทุนครั้งใหม่นะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะ XRP น่าจะมาจอยระบบ PayPal มากขึ้นนั่นเองนะ ก็ ไม่น่าเกินคาดมั้ง เพราะว่า PayPal แกก็มี stable coin ของแกอยู่ใช่ไหม PayPal อ่ะ PayPal มี stable coin และ XRP ถ้ามาจอยก็น่าจะมาช่วยเหลือเรื่อง transaction ต่างๆ ที่มันให้มันรวดเร็วมากขึ้นนะน่าจะใช้เทคโนโลยีเดียวกันนะครับ น่าจะ co กัน เพราะว่า ทั้งสองเจ้าเนี่ย กะยึดครองโลกในเรื่องของ การ transfer เม็ดเงินซะมากกว่านะครับเนี่ยทั้งสองเจ้าเนี่ยก็จะเป็นประเด็นนี้ซะมากกว่านะครับอ่ะเรามาดูข่าวทางด้าน Baby Doge กันบ้างนะครับ ข่าวล่าสุดนะครับ The New Crypto นะครับ ได้ออกมาโพสต์นะบอกว่า Baby Doge Coin นะครับ ประกาศการเผาไหม้โทเค็นนะครับ ตาม ประกาศเผาไหม้โทเค็นนะครับ ตามมาด้วยนะBinance นะครับ list รายชื่อนะครับ list รายชื่อ แต่ที่จริงแล้วข่าวนี้มันน่าจะเขารู้กันหมดแล้วเนาะว่า Binance มัน list รายชื่อนานแล้วเนาะแต่ก็การที่ประกาศเผาเนี่ยในครั้งนี้นะครับเขาบอกว่า42 ล้านล้านโทเค็นนะครับ ที่จะถูกเผานะครับใน Baby Doge นะ แต่ผมก็ยังหาข้อมูลไม่ได้อยู่ดี <laughs> ว่า มัน Official เขาประกาศตรงไหนนะ แล้วก็จำนวนเนี้ย แล้วนักข่าวเขาเอามาจากไหนนะเขาบอกว่าเนี่ยอัตราการเผาไหม้ทั้งหมดนะครับของเหรียญอยู่ที่ประมาณ 51.512% โดยการเผาไหม้ที่สำคัญในครั้งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำให้เกิด supply shock หรือเปล่า <laughs> ของ Baby Doge นะถ้าเกิด supply shock ของ Baby Doge นะครับเกิดขึ้นนะครับ โอ้ Baby Doge มันจะไปขนาดไหนแล้วพ่อคุณ เนี่ยอันนี้ก็ต้องเราดูกันต่อไปเนาะแต่ส่วน Binance เนี่ยก็จะเป็นตัว หนึ่งตัวนะครับที่มากระตุ้นให้กับ Baby Doge ละกัน เพราะอะไรมันเป็นตัวเปิดสำหรับ Baby Doge นะครับ พอ Binance list ปุ๊บกระดานอื่นไล่ list ตามเพียบเป็นหางว่าวเลยเนี่ยแหละมันเลยส่งเสริมให้กับ Baby Doge เข้าถึงกับ ผู้คนได้มากขึ้น พอเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นและเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ปริมาณการซื้อขาย Baby Doge มันเพิ่มสูงขึ้น พอมันเพิ่มสูงขึ้นยิ่งยิงกระแสเกี่ยวกับการเผา Baby Doge เกิดขึ้นมา และก็อย่างหนึ่งก็คือมีระบบ การใช้งานเนาะหรือว่าคิดค้นระบบที่จะเผา Baby Doge มากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ ดึงดูดนักลงทุนเข้ามาอีกที่ออกแนวเป็นสายกาวนิดนึงนะ <laughs> ว่า Baby Doge จะไปต่อแน่ๆเนี่ย ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด Baby Doge นิดนึงนะ มันจะช้านิดนึงนะครับ กระตุกไม่เอ่ย ไม่น่ากระตุกนะ ส่วน Official นะครับ ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับ ยังคงค้างตึงอยู่จุดนี้นะครับ ก็จะมีทางด้านของ L Bank เนาะที่ประกาศนะครับ เกี่ยวกับ Baby Doge นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวอัปเดตเก่านะ มีตัวไหนเอ่ยที่มา push และผลักดันให้ราคามันพุ่งไป ฟังก์ชัน burn นะ ฟังก์ชัน burn ของเขานะครับ นี่ไง ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ Baby Doge Scan นะครับ ก็คือติดตามเรื่อง transaction นั่นแหละ และการเคลื่อนไหวของ Baby Doge ว่า อารมณ์เหมือน Ether Scan เหมือน XRP Scan นะครับ เหมือนติดตามโทเค็นนะครับ แล้วก็การใช้งาน ตรงนี้อะไรเพิ่มมากขึ้น รวมถึงเรื่องตัวนี้ด้วยนะครับ เรื่องเขาเรียกว่าอะไร wallet เนาะ Baby Doge Wallet นะที่จะเกิดขึ้นมา แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อัปเดตเกี่ยวกับการ burn ที่เราสนใจนะ เรื่องเกมเราไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากนะ เรื่องการ generate เหรียญหรือว่าสร้างเหรียญขึ้นมา แล้วก็ นำค่าแก๊สค่า fee ค่าใช้จ่ายในการที่เราสร้างเหรียญเนี่ย เอาไปเป็นการเผานั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดอยู่พอสมควรนะ ดึงดูดต่อ เขาเรียกว่าอะไร นักลงทุนละกันนะครับ นักลงทุนหรือว่าผู้ที่ชื่นชอบสำหรับ Baby Doge เนี่ย ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ